ข้าวผัดกุ้งหนึ่งบวกหมูหกค่ะ ข้าวปกตินะคะ โอเคเลิศ มาแกข้าวผัดกุ้งเปิดเตาแก๊สก่อน เปิดเตาแก๊ส แล้วก็ใส่น้ำมันหมู ใส่น้ำมันหมูลงไป เสร็จแล้ว ใส่ไข่ลงไป กระทะร้อน กระทะร้อนแล้วใส่ไข่ วันนี้ฉันจริงจังมากนะแก แล้วก็ยียีไข่เนาะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไป กุ้งหนึ่ง เออ กุ้งหนึ่ง คั่วกุ้งให้เขาสุกๆนิดนึงนะ กุ้งครั้งนี้คือสดมากนะแก เออ เห็นเปล่า กุ้งตัวใหญ่มาก แล้วก็ใส่หมูลงไป หมู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หมูหก ผัดหมูให้สุกด้วย เนาะ เออ เลิศ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมลงไปเนาะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยข้าว เออ ข้าวผัดกุ้งหนึ่งหมูหก ฉันใส่ครบปะวะเมื่อกี้แก ครบแหละ ใช่แหละเนาะ ผัดก็ผัดไฟแรงนิดนึงนะแก มันจะทำให้แบบเด้งเนาะ ข้าวมันจะเด้ง ข้าวมันจะเต้น เออ เลิศ น่ากินมาก ตามด้วยซอสตม ซอสมอตอ สอง เออ เลิศ เข้มข้นมากแก แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้แห้งๆนิดนึงนะแก เพราะว่าข้าวผัดนี่คือแบบจะต้องแห้งๆนิดนึงเนาะ โอเค มาเสิร์ฟ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเนาะ เออ น่ากินแก เลิศ ดูดิ โอ้ย น่ากินมาก มาแกเสิร์ฟ เออ ข้าวผัดกุ้งหนึ่งหมูหก ใช่ป่าวะ กุ้งหนึ่งหมูหก ก็หมูหกแล้วนี่ไง หมูหกแล้วแกก็เห็นนี่ตอนฉัน ใช่ป่าวะ แบบนี้ป่าวะ ใช่แหละ กุ้งตัวหนึ่งพอไหมคะ ติ๋มให้กุ้งตัวหนึ่งเนาะพี่เนาะ เออ กุ้งตัวหนึ่งเลิศๆ ติ๋มให้กุ้งตัวหนึ่ง ที่เหลือเป็นข้าวไปเนาะ ข้าวเยอะๆ หมูหก ใช่แหละ แล้วก็โรยพริกไทย แกโรยพริกไทย เออเลิศ เมื่อกี้เขาไม่ได้เขียนแตงกวาด้วยใช่ไหม ก็ไม่ต้องมีหรอกเนาะ แต่ว่าฉันแถมมะนาวแล้วกัน เออเลิศสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะแกไปทุกคนเอาไปให้ลูกค้า enjoy กันเออเลิศ